แล้วงาช้างนั่นเล่าพระยาพิเภกพญาทศกัณฐ์ไปถูกงานี้ปักอกมาตั้งแต่ครั้งไหนหรือพอถูกศรสังหารงาจึงหลุดออกมาดังนี้พิเภกตอบว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งพญาทศกัณฐ์ชิงบุตรสบกแก้วของท้าวกุเปรันผู้พี่ชาย พระเชษฐาหนีน้องชายไปพึ่งพระบาทองค์อิศวร แต่พญาทศกัณฐ์ก็รุกไล่ไม้จะสังหารพี่ไปจนถึงช้างที่องค์อิศวรเสด็จนั่งอ่านพระเวทอยู่ พระองค์จึงพิโรธถอดงาช้างแล้วขว้างไปต้องอกพญายักษ์อีกทั้งยังสาปให้ปักตรึงไว้ไม่หลุดออกไปจนวันตาย วันนี้พญายักษ์สุดสิ้นชีวิต งานี้จึงหลุดออกจากกายพระเจ้าค่ะ
พญาทศกัณฐ์นี้ช่างเบียดเบียนไปทั่วมิเว้นแม้แต่กับพี่ชายของตน ผิดจากที่กษัตริย์พึงกระทำ ผิดพงพรหมเมธอันเรืองศรีเอาเถิดพระยาพิเภกร่างของพญาทศกัณฐ์นั้นเราให้ท่านจัดการไปตามที่ท่านเห็นสมควรเถิด